ไม่มีใครฟัง
ต้องบอกก่อนเลยนะคะเพลงนี้เราได้ยินตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 4 เพลงที่ไม่มีใครฟังแต่มีคนร้องและอีฉันฟังและอีฉันเปิดนะคะคุณธงชัยสวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับออมครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
อีฉันก็ อาจจะร้องต่อไหมคะ
เย้ และเพลงนี้ก็เป็นแค่เพียงเป็นเพลงที่ไร้คนรอคอย ก็เหมือนแค่เสียงลอยๆไม่มีความหมาย อยากร้องแค่ให้เธอฟัง ว่าเพลงเพลงนี้มันดีพอไหมกูอยากจะตบมึงจริง เพลงนี้ไม่มีความหมาย
ปล่อยเขาร้องไปเรื่อยๆ
ทำไมมึงไม่ยอมมาฟัง
เอาไปนี่พูดกับใคร ไอ้เรา on air อยู่นะเราใจเย็นๆ
อ๋อโอเค ไม่มีใครฟังเบิดฟังเบิดฟังเบิดฟัง
ฟัง เขาคือคนที่อ้อมบ่นเสมอค่ะที่นั่งอยู่กับอ้อมตรงนี้ เป็นคนที่น่าเบื่อมาก
จริงเหรอพี่น่าเบื่อเหรอ
ใช่เป็นคนที่ร้องเพลงอะไรก็ดี
อ๋อโอเคโอเค
ร้องอะไรก็ได้จนรู้สึกว่าพี่ ทำไมพี่ร้องเพลงยากให้เป็นเพลงง่ายได้วะ
ก็แค่อยากลองอ่ะแค่รักจะแค่อยากลองท่านเอง
เวลาคนที่เขาร้องดีเขาก็ตอบง่ายเนาะก็แค่เพราะว่าอะไรเราโตมาเรารู้เลยว่าเพลงพี่เบิร์ดเราจะโตมากับเพลงพี่เบิร์ด
เออ
21 อัลบั้มที่ผ่านมาอีฉันโตมาตั้งแต่ปี198อะไรวะ86ป่ะ2529
62อันนี้อายุ
ไม่ไปถึงพี่หรืออ้อม <laughs> โอ้ยอย่านับอย่างนี้สิปะโตนะคะคือเขาเรียกอะไรเราจะได้ยินเพลงพี่เบิร์ดมาตลอดเรียกว่าพี่เบิร์ดอยู่กับพวกเรามาตลอดจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับพี่เบิร์ตสรน อยู่กับน้องๆทุกคนมาเลย
อยู่กับทุกบ้าน
อยู่กับทุกบ้าน
อยู่กับทุกบ้านอยู่กับทุกคนอยู่มาตั้งแต่เราจนถึงวันนี้พี่เบิร์ดอยู่กับเรามา30กว่าปีเข้าสู่อัลบั้มที่22
22 22 or 22nd yeah
อยากพูดอะไรพี่พูดไปเลยนะคะอัลบั้มนี้เป็นของพี่
เองไม่อยากพูดใช่ไหม
ไม่ใช่อยากพูดแต่ไม่รู้จะพูดเอาจริงป่ะ เอาจริงๆไม่ได้สัมภาษณ์พี่นานมากเป็นครั้งที่เราไม่ได้เจอพี่เบิร์ดนานมาก
เฮ้ยอ้อมแต่ว่าไอเทปที่เรามาออกด้วยกันแล้วเราร้องเพลงด้วยกันแล้วเราพูดไปเฮ้ยคนดูเยอะนะ
อันนั้นน่ะเหรอ
เออ
อันตอนนู้นน่ะเหรอที่พี่ร้องไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นแล้วก็ข้ามไปถึงชั่วโมงหน้า
แต่ดู มีไว้ฮักออกมาพักตัวนี้บอกใครเข้ามาช่วยรับที่
เห็นแบบเป็นเงี้ย
อยู่ในใจมันน่าฟังหน่อยเด้
เป็นเงี้ย
ไม่เห็นผิดตรงไหน
ก็เป็นสักคนแบบเนี้ยแหละ
มันเป็นอย่างนี้จริง
ก็เป็นคนแบบนี้นะ
แล้วหัวใจมากอดกันนะพวกนี้เป็นยาที่ช่วยรักษารู้ไหมฝากใจไว้ยังไงไม่ช้าพรุ่งนี้ต้องเป็นวันของเรา
คงชอบร้องเพลง ไม่ชอบพูดนั่นแหละ
บอกแค่รู้ ขนาดแค่เป็นเพลงขนาดแค่ฮูฮูอะยังแบบว่า เฮ้
เนี่ย รำคาญ
อย่าเสียน้ำตา
เกลียดร้องเพลงเพราะ
ชีวิตมีเรื่องดีๆให้ทำมากกว่ามานั่งเสีย
ใจ
มากองรวมกันตรงนี
มากองรวมกัน เขาจะไม่คุยกับอ้อมจริงๆเหรอ
้ คุย
เขาจะแต่ร้องเพลงไปเรื่อยๆจริงๆเหรอ
ก็มึงจะเปิดเพลงทำไมล่ะ
เอาเขาเปิดเพลงให้มันมีอะไรไงมันเปิดไม่ได้มาเปิดอัลบั้มอย่างนี้มันควรจะมีอะไรไง
พอเปิดแล้วมัน ก็เปิดให้มันเบาๆแล้วเปิดดังๆก็ต้องร้องสิ
ผิดอีกใครเขาได้เอาไปเก็บหน่อยไหมนี่เป็นการที่เป็นนักร้องที่มาชี้ทุกอย่างพอเอ้ยอันนี้คือซิงเกิลที่2ออกมาเมื่อวันที่22เดือน6เห็นป่ะ
ทำกันบ้านเอ็งดูเอ็งอ่านอยู่
ทำการบ้าน ไม่ได้อ่านอันนี้คือเขามีคร่าวๆแล้วพี่รู้ไหมสคริปต์พี่อ่ะให้มาทั้งหมดแล้วเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นนี่สดหมดเลยนะ
ใช่ไหม
ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
นี่คือสด
อันนี้นะต้องไอการเปลี่ยนเนี่ยต้องเป็นของบุษบาดาวเรืองแน่นอน
แน่นอนจะมีใครเปลี่ยนอะไรแบบนี้หน้างานไม่มี
ไม่มี
มีอยู่คนเดียวดีนะว่าจำมาดี22เดือน4 22เดือน6พรุ่งนี้22เดือน7เพลงที่3